มากันเนี่ย เอ้ยทำอะไรกัน สาวสาวทำอะไรกัน
ไม่รุ่น
วัยรุ่นทำอะไรกัน ทำอะไรกันเนี่ย
กินหมากระทุ
ไม่ใช่
น้ำหมดละ
หมูกะ หมูกะอะไร
หมากระทุ
หมูกระสือ
ไม่ใช่กระทะ
โอ้โหเหรอ
หมูกระทะเฮ้ย
เอ้ย
หมากระทุเอ้ย
เดี๋ยวต้องไปนี่รีบไปนี่แล้วมั้งเนี่ย
อะไรมันตกเนี่ย
ไหนอะฝนเนี่ยถุงพลาสติกเราว่าพี่ใหม่ ใบนู้นอะ ถุงเราว่าที่ลอยไปอะ
ใส่ใส่อะไรอ่ะ ใส่อะไรไว้ ยังจะปิ้งอีกเหรอ ไม่ต้องมั้งเหรอ
สนใจไหมออมสิน เร็วๆก่อนที่ถ่านจะมอด
สวัสดีทุกคนเราเป็นยูทูบเบอร์ตอนนี้หนูถ่าย
ไปบอกลุงคนขายมาอมยิ้มว่า เป็นซูเปอร์
แล้วลุงว่าไง
โอ้ยหรอก เขาก็ขายของเขาก็ไม่ได้ฟัง เสียงเขาอย่างนี้เป็นซูเปอร์ซูเปอร์
สวัสดีจ้ะพี่มุ้ยหนูอยากให้พี่มุ้ยมาจังเลยอ่ะที่เนี่ยหนูจะบอกว่าพี่
ว้า
ลง
มุ้ยพี่มุ้ยหนูจะบอกว่าที่เนี่ย ชื่อว่าวังวารีรีสอร์ท วังวารีรีสอร์ทที่เนี่ยอยู่สุพรรณบุรีมันเป็นที่พัก แบบนี้ ก็คือห้องที่หนูอยู่เนี่ยสี่คนแปดร้อยบาทตกปลาแบบบุฟเฟ่ไม่อั้นพี่มาเลย
แต่ปลาไม่มีนะ
เขาบอกมีปลาเยอะมีปลาตะเพียนปลาอะไรหนูก็ไม่รู้นะเรื่องปลาเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่นะพี่มุ้ยพี่มุ้ยกับพี่ต่อยเนี่ยควรมาเลยที่เนี่ยก็คือมันจะเป็นเหมือนแบบว่าร้านมีร้านก็คือสั่งกินสั่งอะไรได้อย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็คือไม่เสียค่าเบ็ดจะเอาเบ็ดไปกี่คันเอามาเลย ชื่อวังวารีรีสอร์ท แต่หนูก็ไม่ได้มาตกปลาเลยหรอกนะพอดีพรุ่งนี้หนูมีสัมมนา หนูก็เลยมาหาที่พักใกล้ๆก็เลยได้ feel แบบเนี้ย
สัมมนาที่ไหนอ่ะ
ที่วังยางไงลูกวังยางรีสอร์ท
เอ้า
นี่ก็เลยนี่มานั่งกิน
เห็นหนูไหมอ่ะ
เห็นไหมพี่มุ้ยยังอยู่ไหมพี่มุ้ย
มุมนู้นเนี่ย
พี่มุ้ยยังอยู่เปล่า
มุมให้เห็นหนูด้วย เออเออ อีกหน่อยหันไปหัน หันไปข้างหนูอ่ะ อีกอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอากระดาษโยนลงน้ำได้ไหม เอากระดาษโยนลงน้ำได้ไหม
ไม่ได้ลูก
ขอที่ชื่อ
แม่ปลาฉลามมีไหม
ทิชชู่อยู่ในตัวนั้นออมสินหยิบ
ไม่ไม่อยู่แถวนั้นเมื่อกี้เห็นโน่น
หยิบข้างหลังทิชชู่ข้างหลังออมสิน
นี่ไง
แกกางเกงลูกยังม่วงเลย
ระวังตก
ให้ป้าไหมลูกไม่ได้ให้แม่
แม่แล้ว แล้วแล้วที่นี่มีฉลามไหม
น้ำจืดมันจะมีฉลามอะไรล่ะลูกเอ้ย
ฉลามอยู่น้ำอะไร
ที่หมายไข่เนี่ยต้มไหมต้มเป็นแบบลูกๆอ่ะ
แม่ครับฉลาม
ลูกชิ้น
ฉ
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเตาะไปในเนี้ย
ฉลามอยู่น้ำอะไรอ่ะ
เออ
แล้วมันก็จะเป็นลูกๆไง
ฉลามอยู่น้ำอะไร
น้ำเค็ม
ฉลามอยู่น้ำอะไรอ่ะ
น้ำเค็ม
น้ำเค็ม มีจระเข้ไหม
มี
อ่ะที่นี่เนี่ยนะ
จระเข้อยู่ได้ทั้งน้ำจืดน้ำเค็ม
ปิงก็มี
มีสองชนิด
นี่นี่น้ำจืดไหม
อืม
น้ำจืดเหรอ
ออมสินสวัสดีครับก่อนออมสินสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะเจ๊ต้อย
สวัสดีครับเจต้อย
อ๋อร้อยไหนอ่ะ
เป็นภาษาลาวเลย
เป็นมอนไปแล้ว
เป็นมอนไปเลย
มอนเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
เออเป็นมอนไปเลย
ทานหมูกระทะด้วยกันค่ะ ออมสินอย่ามาบังโฟกัสสิลูกลูกไปไกลๆลูก
เอา เอาเอานี่เดี๋ยวเดี๋ยวป้อนให้เดี๋ยวเดี๋ยวป้อนคนดูให้
เอ๊ะแล้วใส่แป๊บซี่ให้ดูสีไอ้นี่หน่อยไหม
ป้อนคนดูหน่อย
มา
เสียงหัวเราะคุณ คุณท่าน
นี่นี่นี่ตักอันนี้ให้ให้คนดูกิน
เนี่ยอร่อยไหมคะอร่อยมากเลยเนี่ย แล้วฟินกับบรรยากาศด้วยเนี่ยดูสิเจ๊ต้อยดูบรรยากาศที่หนูนั่งกันอยู่นี่
โอ้ยควรโหนกเลย
เห็นไหมคะนี่ริม
แม่นี่ระวังตกน้ำนะ
ริมน้ำแบบนี้เลยอร่อยมากเลยค่ะ ดูบรรยากาศฝนตกปล่อยๆ
เอ้ย
ชนแก้วชนแก้ว ชนแก้วชนแก้ว
เป็นแก้ว เยอะยา เป็นแก้ว
แก้วเปล่า ไม่เมาไม่เลิก
นี่บรรยากาศบรรยากาศชอบบรรยากาศที่ได้ร่ำเมรัย
ระวังทำแก้วเขาตกนะ
ไม่เมาไม่เลิก
ไม่เอาไม่ค่าย
ถ้าถ้าเราจะทำภาพแบบไอ้เนี่ยหนู
ตอนนั้นน่ะโอ้ไข่ เลอะเลยอ่ะ
เหมือน เหมือนเราถ่ายเราจะติ๊กติ๊กติ๊กสั่นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องต้องถ่ายเป็นภาพนิ่งก่อนแล้วก็ไปทำอีกที
ป้าอาบน้ำแล้ว
ใครบอก
ไม่รู้พี่ทำไม่เป็นไง
หนูก็ทำไม่เป็นเหมือนกันต้องถามออมสิน
ใครมา
น่าจะปิดแล้วนะ
เรือ
บ๊ายบายก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับการรับชม
ไม่ใช่ เรืออยู่นี่ มันยังรออยู่เลย เอาเอาให้ปลากินสิ เอาให้ปลากินสิ เอาให้ปลากินสิ เอาให้ปลากิน
ต้องถืออย่างนี้เหรอ
เอาให้ปลากินสิแม่
ไม่เอาคนยังกินอยู่เราจะมาให้ปลากินปวดหัวเนี่ย
เอา อันนี้มันเสื้อแมนยูนี่ เสื้อแมนยูยู
น้ำมีน้ำไหมป้าเอาน้ำมาเติมให้หนูหน่อยสิ
อยู่นี้ ใช้ไปทำไมล่ะ เติมน้ำอะไร
นั่นไง
โอ้
ไอ้ขยันปิ้งจังพอแล้วไม่ต้องปิ้งก็ได้หรอก
ว้ายเป็นไงวะ
จะได้นุ่มๆไม่เหนียว
จมน้ำไปเลยเหรอ
เอ้า นี่ ทะเลาะกันแล้ว
โมโห
โมโห
จะดูนู่น
ไม่ได้โมโหหิวนะ เอาเว้ย
ฟ้า
โอ้
คือรถอะคือมันตกอย่างเงี้ยเลย อันนี้สมมติรถนะอันนี้น้ำน้ำของแท้เลย เนี่ยตกอย่างเงี้ยเลยพอหนูจะล้างนะ
เบาขนาด โอ้ my god
แล้วมันก็หายไปเลย ได้ เอ้ยกระดาษ น้ำ
เน่าแน่
อ่ะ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 
โอ้โห
เฮ้ยเหนื่อย
เหนื่อย
โอ้ไม้พญานาค
มาแล้ว มาแล้วเลย โอ้จริงด้วยหนู
อะไรเนี่ย พญานาคหรือวะ
เอาก็สิตรงพญานาค จะมาถามอีก
มัน มันงูเลย
งงไหมเนี่ยงงไหม บอกว่าพญานาคก็ยังถามว่าอะไรงงไหม ทั้งหมด ผักก็ไม่มี
มีสองชุดนู่นไง
อิ่มแล้วว่า กลับบ้านแล้ว เอาหน้ามาหากัน
ออมสินไปตรงนู้นสิ
อันนี้กี่บาทอ่ะ
อะไรอะ
ไม้อ่ะ
เออถุง
สิบเท่าไหร่ไม่รู้ซื้อใน
เป็นนี่
จริงเหรอ
TikTok มันลดราคาไง
พี่ซื้อมาเจ็ดสิบ
สิบ
เหมือนเหมือนกัน
โอ้ ดูให้อาหารปลาวันนี้
แล้วว่าเดี๋ยวมาเอาไปไหนอ่ะ
โอ้ โห
เนี่ย ดำปื้อๆเลยเนี่ย
ใช้ง่ายเลย
หมดแล้วใช่ไหมดีมาก
บอกให้ตอกไข่
อ้าว
ใส่ลงไป
เพื่อ อืม
บรรยากาศก็สวย แล้วดูถุงลอยเป็นเรือเลย
มันรีบใส่ ประหยัดที่ จริงๆที่บอกลูกไม้มันอยู่ในใส่ต้น
โรงเรียนเปิดเพลงเป็นยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่
เชื่อ เชื่อแล้วแหละ
ก็เปิดเพลง อะไรก็ไม่รู้
กีฬาสี
อย่าอย่าเดินมาตรงนี้
เหมือนกีฬาสีเลย มันจะเบาแล้วเนี่ยไอเนี่ย
ไฟใช่ไหม
อืม ก็ไม่ใส่แล้วนะ เพราะมันเบาแล้วเนี่ย
ที่นี่มีบ่อน้ำไหม
ออมสินเปิด
ก็นี่ไงบ่อน้ำ
แล้วมีสระน้ำไหม
ไม่มีสระว่ายน้ำอ่ะ
เสียงมันเหมือนรถถอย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 ออมสินเปิดอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ใช่ไหมเสียงโทรศัพท์ออมสิน
ไม่ใช่ วุ้นเส้นเราไม่ใส่อ่ะ
ชอบ
โอ
ชอบก็ใส่เลย
้
ป้าป้า
เอามัน
ป้าป้า ป้าป้า
ไข่นี่อีกใบหนึ่งเนี้ย
พอแล้ว
ป้าแม่เรียก
อันนี้ไม่ต้องอะไรนะ
แม่เรียก
กินเข้าไปแม่
ทำไม
วันนี้น้องน้องก็ต้มจืดให้พี่หน่อย
ป้าใหม่เดี๋ยวก็ตกลงไป
ไม่ตกสิคะเพราะป้าไหมมีที่จับอยู่
อุ้ย
ออมสินระวังนะ
ก็ดูป้าใหม่สิ
จะมาทำตามทำไมล่ะเราเป็นเด็กเนี่ย ไม่ต้องหมิ่นนักหรอกเถิบเข้าไปอีก
ตกลงไปนี่ไม่มีใครช่วยเลยนะออมสิน
นั่นแหละนั่นแหละประมาณนั้นน่ะประมาณนั้นน่ะ
เออ
ขาสั่นไหมเนี่ยขาไม่สั่นเลยเหรอ น้ำสูงมากเลย
แม่กลัวไหมน่ะ
ห่วงยางก็ไม่มี
กลัวไหม
แม่ไม่กลัวหรอกอุ้ย
อู้อู้อู้จะกลัว
กินแต่เนื้อสัตว์อ่ะ
มีคีโตใช่ไหม
อืมแต่มันจะมาอ้วนน้ำจิ้มนี่ไง น้ำจิ้มมันเป็นไม่ใช่น้ำจิ้มคีโตอ่ะ
อืม
มันมีไขมันไงเขาให้กินไม่มีไขมันเนี่ย
ไขมันออกไป
ทะเลาะกัน ทะเลาะกับ
แล้วคันอะไร
รูก้น ทะเลาะกับรูก้น ตดมันทะเลาะกัน
ต้องกินไขมัน เพื่อให้มันไปได้ ไปตีไขมันเก่า
มา มาแล้วถุง ถุงมันไม่มามันไม่มีชีวิตมันไปตามกระแสน้ำมัน น้ำมันพัดไปนู่นถุงมันก็วิ่งไปนู่น เฮ้ย
ผมเป็นคนสู้ชีวิต
เมื่อกี้หมูกระทะสู้ชีวิต
แต่ชีวิตมันสู้กับ
ขี
ชี้วิตสู้กับสู้ยังไงวะ
ไก่ โอ
ทำถึง้ไปหยิบน้ำขวดเล็กๆในตู้เย็นให้แม่ขวด
คนเล็ก
ขวดเล็กๆสั้นๆน่ะ
และ น้ำขวดเล็กๆ
งงละ
ไป
สั้นๆ
น้ำขวดเล็กๆสั้น
ที่โลกดี
ได้ไงไม่มีตัวหนังสือ
หนีมันก็มีมันลางๆเดี๋ยวมันหนีบมือ
ธงลงแล้ว
เห็นตัวหนังสือสิ ก็เลยมองเห็น
นี่อันนี้กิน
แล้วนี่ไง
ไม่ลางด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มันมีตัวหนังสือเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้ามีลาง
อืม
อ่ะ
แม่เขานอนคนเดียวไม่ได้ว่ะ
ขอบคุณครับ แล้วทำไง
เอาเอาขนม
ๆเอาอะไร
เอาขนม
ขนมอะไรอ่ะ
ขนม
เดี๋ยว
หินไง แข็งหมดแล้วมั้งเนี่ย อะไร
ทุกวัน
มันทำอะไร
นั่นช่วยหาเอาเลยนั้นน่ะ
หาอะไรนะเมีย
ป้าถุงมันอยู่นู่น
รับรับ
เป็นนั่งกินอย่างเดียว
ลุกไม่ได้เลย
หาเห็นอะไร โอ้มันเน่าแล้วว่ะ
รับรับน้ำ
นี่ไง
แน่เลยเรื่องนั้นเอง
พี่เมียหาหน่อย
โอ้ยมันกินเยอะว่ะ กินอร่อยแล้ว ชีวิต
กลายเป็นช็อกโกแลตไปเร็ว
ชีวิตหมูกระทะสู้กลับ
หิน
สู้สุดใจขาดดิ้นแงะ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 
หมูกระทะสู้กลับ
หินกลายเป็นช็อกโกแลตไปแล้วทุกคน
เนี่ย ผักหมดมีป่ะ
มันไม่สุกแล้วเนี่ย
นี่มันมีอยู่
นี่
มันไม่สุกแล้วโอ้ยไข่ใส่มันไม่สุกแล้วไฟมันหมดแล้ว
เอาก็ว่า
โอ้ยมันกินเล่นไป
หมูวงกลม
ปลาถุง
ไม่ต้องไอ้นี่เลยเนี่ย
ปลาทุงปลาทุง
ชัดๆเลยถุงเราแน่นอน มีเลย
ส่งที่อยู่ตรงโน้นว่ะ
ต้องมีเราเจ้าเดียว
ถ่ายด้วยถ่ายเป็นวิดีโอเลย
แต่น้ำจิ้มมันโอเคนะอร่อยใช้ได้น้ำจิ้ม
เฮ้ยเฮ้ย
ยานแม่ยานแม่ ลอยตุ๊ป่อง ยานแม่ลอยอยู่ในน้ำ
คือคือมันต้องกินให้หมดไง
ช่วยไม่ทัน
จะไปคนทำไมนะคนมันก็แตก
บายบาย
เอา
บายบาย
แล้วสุกไหมเนี่ยหมูเนี่ย
โอ้มือแม่งจะลอกของ
เออช้าอีกแล้วเหรอ
ไม่แล้วคือไอ้น้ำแล้วมันมือเบา
ยาสีฟันไอ้นั่นก็ไม่มีไง
ไม่ต้อง ถ้ามันลอกมันต้องพองแล้ว
เจอวันนี้มาเยอะใช่ไหม
อืม จิ๊บจิ๊บ
ออมสินระวังตกนะป้าไหมดูดูหลานเนี่ย
ต้นไม้ถ่ายถุง
กินไม่ไกล
เอาร้อนๆดีกว่า
มามาเอามา จัดมา คีบมาไม่ถึงหรอกเนี่ย
แสงมาแล้วสวยมากเลยค่ะ
ระวังโทรศัพท์ตกนะมันมีที่ห้อยอยู่
จริงเหรอ โอ้ยังไม่มีที่ห้อง
เขาก็ทำตลาดดีไงเนาะ
สวัสดีค่ะ
แต่มัน
บรรยากาศหลังฝน
แต่ดูแล้วมันเหมือนไม่ค่อย work เท่าไหร่
ฟังฝนตก นะคะมันก็จะสวยอีกแบบ เราจะมองหาสายรุ้งยังไง
แต่ลุงไม่มีเหรอ
ออมสินเอ้ยระวังโทรศัพท์ตกน้ำลูกคล้องคอไว้ป่ะน่ะ
ก็พอแล้ว
อันนี้หลังฝนหายแล้วนะคะ น้ำก็จะเป็นสีเขียว
ปลาตะเพียนมันกิน
ท้องฟ้าก็ยังมีแสง
อุ้ยตัวลูกเลยอ่ะ
ให้เห็น
ไหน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 
ไม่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 ต้องคอยดูที่น้ำไม่ต้องเดินมาลูกมองที่น้ำเดี๋ยวมันจะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ปลาตะปลาตะเพียนมันกินเนี่ย
มันอยู่ไม่เป็นที่หรอกเดี๋ยวมันก็มาทางนี้มั้งทางนู้น
ไอหมูดิบมันกินไหม
ไม่หมูสุกนี่
เนี่ยมันมีดิบอยู่อันนึง
ไม่กิน
มันเป็นสายพันธุ์ ปิรันย่า
ธรรมชาติมันกินอยู่แล้ว
มันก็น่าจะกิน
กินทุกอย่าง
ออมสินเสียวจังเลยลูก
ก็เสียว
ที่ไหนอ่ะ
นุ่งก็ถุงนี่นะ
ทำเป็นชะล่าใจไปนะ
ตำได้เหรอ
เอ้ย
หลานกระแทกมือเหรอ
กัดมือตกเออ
หลานอย่ามากระแทกป้าใหม่นะ ไปไกลๆกันหน่อย
บางทีมันอะไรมันมันปุ๊บปั๊บขึ้นมา ลำบาก
ยุงเขาบอกยุงที่นี่ดุนะเริ่มมาแล้ว
ดุร้ายอ่ะ ไปแจ้งตำรวจไว้ก่อนไหม เราไปแจ้งตำรวจไว้ก่อนไหม
นี่ไงที่เขาเรียกว่าฝนตกแดดออก
เผื่อเป็นอะไร อะไรก็ยุง
ไอ้หนูโป๊
ตอนแรกมาแล้วก็เสียว
ผมก็เลยใส่กางเกง
เห็นกางเกง
แล้วตองว่าอืม
เสียงปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ไม่ใช่เครื่องออมสินนะใช่ไหม
ไม่ใช่
นู่นนู่นทำอะไรไม่รู้
ดังมาถึงนี่
พี่ยายเห็นเราถือนั่งหน้าเตาแดดเลย
อืม หลายโบราณตกใจ
มันเป็นเสียงตูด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 อะ
ดูอีกทีดิ
อื
มีหวอออกครับ
ม
ไม่เห็นนะ แต่มีหมูกระทะหม้อดำ หม้อดำ
อร่อยไหม อร่อยเหรอ
เห็นไหมหยุดแล้วมันจะตกเพื่อ
อื ม
ไล่ช้าง
ถึงลองตกหมานะลูก
มันตกเพื่ออะไร
แต่ป้าไหมยิ้มด้วย ไปดูนะ
หน้าดำ
ไม่ใช่พ่อไม่ใช่ครอบครัวเราแต่แต่อยู่คนละบ้าน
อะไรไม่ใช่ครอบครัวเรา
เป็นลูก
เป็นเป็นพี่สาวของแม่
มันเป็นพี่สาวของแม่
เป็นพี่เจ๋าเป็นพี่เจ๋า
เรืออยู่นู่น
ดาวร้อยพูดถึง
ฮะ
เรืออยู่นู่นน่ะเห็นไหม อยู่นู่น ถ้าถ้าป้าไหมไปนั่งป้าไหมกล้านั่งไหม
พูดถึงอะถ้าซื้อแบบห้าร้อยพอกินไหม
อื
พอ
ม
พอไหม
มันก็ฝืนกินไงมันก็แน่นอึดอัด
อื ม
อ่ะเดี๋ยว
อืม อ้าวทุกคน อันเชือกมันสี
ดูไว้แล้วพี่ ผมไม่ได้เลย
ยุงกินแบบว่าลึกเลย
สี สีเขียวแล้วมันเนี่ยมัน
นี่ไงนี่ไง กำลังจะส่งให้หนูแล้วหนูโทรมา
ปรับเป็นสีขาว
ต้องซื้อมา
มันใหญ่ไม่ได้ซื้อจะถ่ายให้ดู
แม่ไม่เอาหรอกแม่เขาต้องไม่นั่ง
ต้องธรรมดาธรรมดา
เด็ก ในเซเว่นอ่ะ
นี่อะไร
สถานีแหละหุ้ยยุงยุงจริงๆยุง
อื้อหือ ตัวใหญ่
มามี
นี่นี่นี่ตัวใหญ่ด้วย
ด้วยเร็วๆ เออ
แต่ที่บ้านของ มาลัยแมน
เอ้ยเอ้ยตะกรวด
เฮ้ยหนูหนู
ถ่ายดิถ่ายดิ
ถ่ายถ่าย้
เอ ย
เดี๋ยวดังพี่เดี๋ยวมันก็มากินไอ้นี่
ยูฮูยูฮู
เบาๆเบาๆเบา
ยูฮูเจออะไรเจออะไรคะ มาว่ายน้ำคุณแม่
ลุงป้อม
แม่อู้อู้อู้
ๆออมสินอย่าพูดคำนี้
อู้ อู้ ไปแล้วหนูเอ้ย
อ้าว ไปแล้ว
ชอบเสียงดังตกใจมันก็ มุดน้ำไปดิก็บอกอย่าดังไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ยถ้า
เห็นแค่หัว
ถ้าลงไปนี่ จะเป็นรอยคอ
อ่ะแล้วถุงไปไหนอ๋อถุงอยู่นู่นอ่ะ
ขนานคู่กันไปไง เคยเคยมีข่าวคลิปที่ทะเลอ่ะ ที่ว่ากำลังว่ายน้ำกันอยู่แล้วมีนี่มา
ว่ายน้ำคู่เลย
เออ
แสดงว่าในเนี้ย ปลาเยอะ
มันตึ๊กตึ๊กตับตับจะบะตับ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 
นี่ไงไข่เห็นไหม
วันนี้ก็สั่นถ้าจากรถบรรทุกมันบีบให้อ่ะ
กินปูไข่ดองเฮ้ย มันชื่อร้าน
กินได้เหรอ
มันชื่อร้านอะไรไม่รู้อะขายดีมันบอกช่วงโควิดอะ มันทำไอ้นู่นก็ไม่ได้นี่ไม่ได้อะมันทำปูไข่ดอง เป็นร้านเลยอะได้ในช่วงโควิดอะ คนสั่งมันอะ มันชื่อร้านเป็นเป็นของอิสลามมั้งแล้วมันอยู่แถวสาขาตรงหัวหมากก็มีกินได้กีทา
หมดแล้วแล้ว
ร้านอะไรวะ
โอ้ยแล้วจะยังไง
นี่ไง
ไม่น่าเชื่อเลยอะ
ปลาในบ่อ อิ่มแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
นี่ไงสั่งให้มาดิ
ปลาในบ่อ
คืนนี้เหรอ
อู้
ร้อนนะเป่าก่อน กลัวน้ำมันเสียโจโจ้นั่น
ดาววะ
ไม่เสียแล้ว
ไงมันชิงกันใหญ่เลยอู้อู้จุ๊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 
ไม่เสีย
มันเป็นมันแทบเลย
จุ๊
ได้ใส่ลุง
มันเป็นมันอ่ะ
แล้วแกว่งมันด้วย
เอาละแกว่งมันก็เป็นมัน
หูน้ำมาหน่อย
เอาใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวจะให้เขาว่าเลยฮะฮะ
ป้าไหมใส่ลุงอยู่ในน้ำ
ใส่ลุงในน้ำเหรอ อ๋อ
แต่ลุงอยู่ในน้ำเจ๋ง
เดี๋ยวอีเดี๋ยวอีนั่นมันก็ว่ายมา
แย่ตรงไหน
ไอ้อย่างดึงนะ มันอยู่แถวตรงเนี้ยเสียงมันมา
เออเสียง
ทำถนนปะ
ไปดูกันไหม
ไปสองคนไปยืนสามชาอยู่ริมถนน
ไม่ดิก็เรามาเมื่อกี้มีถนนที่ไหนล่ะ
เอ๊ะ
ไม่มีรถทำอะไรนะ
ไม่ได้มอง
เอาสามชาติ
ไม่ได้
เดี๋ยวมันร้องตืดตืดตืด
พอแล้วอืมอิ่ม
ต้นเดียว ปักจีต้นเดียว
ร้องอีกแล้ว
คืนนี้ใครจะ
เดี๋ยว aomsin ยังไม่ได้กินข้าวเนี่ยเดี๋ยวต้องไปป้อนข้าว aomsin
สะกิดอยู่นั่น เฮ้ยคืนนี้ใครจะนอนกลน ออมสินแน่เลยวะ
คืนนี้จะนอนกับป้าไหมเหรอ
นอนกรนน่ะนอนสนเสียงกรนน่ะ
เออ นอนกัน เดี๋ยวนี้หนูยังกวนอยู่ไหม
นี่ปลาหลับเสียงปลาหลับ
แต่ร้องอีกแล้วป้าไหม
ไปดูกันไหมล่ะ ไปสามชากันไหม
แก่ตัวกันหลับสนิทไงไม่รู้เรื่อง
อืมลง เออเดี๋ยวมันลงเสร็จ
นี่แก่แล้วใช่ปะ
ตอนตอนนี้พี่ก็หลับสนิทเหมือนกันว่ะตั้งแต่กินวิตามินนะหนู
หยุดร้องแล้ว
หลับสนิท
หมอจ่ายวิตามินให้อะ พี่ปวดเนื้อปวดตัวไง
แล้วแบบ
เออแล้วมันดีขึ้นไหมล่ะ
ดีแล้วเออ
พอเนี่ยนะ
เรากินวิตามินแม่เหรอ
โอ้คลิปนี้คือ
ตอนแรกมันกินวิตามินแล้วก็คลายกล้ามเนื้อด้วยแล้วก็แก้อักเสบก็กินคู่กันไปคู่กันไปสองอาทิตย์
อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็แบตหนู
วันตั้งแต่วันแรกมันก็หายแล้วไงแต่พี่กินกินกินปิ๊บแต่วิตามินอ่ะกินตลอด
แบต แบตหนูเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว
ตามหมอสั่งเช้าเย็นเช้าเย็น
บ๊ายบายโอ